สวัสดีค่ะ วันนี้หยกก็พาน้องพาที่มาจากเมืองไทยนะคะ มาเที่ยวชมเมือง annecy นะคะ ก็เราจะพาไปเที่ยวและกินอาหารอร่อยๆที่อยู่ในเมือง annecy นะคะ จะสนุกและตลกขนาดไหนก็ไปดูกันเลยค่ะ
อร่อยไหม เป็นราเมง
เป็นราเมงนะคะ
โซบะนะคะ
เป็นซอสโซบะอุ้ย
แล้วก็จะมีแบบ เมลอน
มีปาสเต็กด้วยอ่ะ
ปาสเต้ก็คือแตงโม
แตงโมค่ะแตงโม
แตง
อะไรกลมกลมก็
กลมๆ
กลมกลม
อันนี้จะเป็นปลาเนื้อขาวนะคะ เป็นปลาดิบนะคะ
เป็นปลาดิบ
ราดด้วยซอสโซบะ แล้วก็ราดด้วยเสาวรสค่ะ
มีสับปะรดด้วยเห็นไหมคะ
ค่ะเสาวรสเป็นเม็ดๆเลยค่ะ แล้วก็จะมี
เฮ้ยมันจะอร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ อร่อยมาก
อร่อยนะอร่อยมากใช่ไหมอ่ะ
ซอสเขาอร่อยเวอร์
โอเค Bon appétit
อันนี้นะคะก็เป็นชาชูนะคะ เป็นชาชูเป็นหมูนะคะ
ก็
เย็นนะคะ
เป็นเย็นนะคะ วันนี้พี่โอจะกินแบบ
เป็นแบบเย็น ส่วนของพานะคะ จะเป็นวัวไลเป็นไก่นะคะ
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมากมีไข่ด้วย
มีไข่นะคะ การเจาะไข่แดงนะคะ
เจาะเลยค่ะ
เจาะ
โอ้โหมาตูมมากค่ะ มาตูมมาก
แก มันดีเวอร์แก จะไปกินไข่
กินไข่เหรอ จะกินไข่เหรอพา กินแรงไปเปล่า
ありがとうございます。ありがとうございました。お願いします。
พูดได้แค่นี้ค่ะพูดได้แค่นี้
あれ、乾杯。
ข้ามไป เดินขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เดินขึ้นมาเรื่อย
เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ไอ้ย่าจะไปไหนอะคะ
ๆเราจะไป château กันค่ะ château annecy นะคะ
อันนี้ ก็คือ château นะคะ
château ที่ annecy ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปหลักกันนะคะ ไปทะเลสาบ
ไปละ ไปทะเลสาบไปทำอะไรคะ
ไปถ่ายรูป
ขอไปถ่ายรูปทะเลสาบนะคะ
แล้วก็ไป Pont d'Amour ค่ะ
อาปงดามู วันนี้พามาคนเดียว เอขัดคู่ค่ะขัดนิ้ว โอนี่ไม่
Milo,
โอนี่ดูบ้าง
c'est les meilleures glaces de France.
เอาไว้ได้ก่อน
Top 10
เป็น top 10ของนี่นะคะ
ติด top 10 ค่ะของประเทศฝรั่งเศสเลยค่ะ
ดูคนนะคะจริงๆแล้วเมื่อคืนอ่ะ ก็คือคนเยอะกว่านี้แถวคือยาวถึงนู่นเลยนะคะตัวนี้ค่ะ อันนี้คือพี่ออกบอกเบาๆแล้วนะคะ
เบาๆค่ะเบาๆแถวแค่นี้เอง
Aloy, aloy.
อร่อยมาก
โอเคเราจะมาดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
ใช่
Il y a 40 parfums.
มี40 รสชาติค่ะ
Perquè deu ser una tradició, deu ser com allò de...
อ่ะจะกินอะไรดี งงค่ะไม่รู้จะเลือกอะไร อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
อร่อยไหม
แม่เหมือนกินไอติมแบบว่ากลางหุบเขาอ่ะ แบบมันดีมากดูหุบเขาทางเนี้ยทางนี้ค่ะ
อุ้ยหล่อเวอร์อะส่องก่อน ไปแล้วว่ะเฮ้ยนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
กระโดดเลย
กระโดดเลย ลงไปเลย
Alors devant nous, c'est le Mont Baron et Mont Veyrier.
Le Mont Baron et Mont Verrier.
C'est une randonnée qui est super sympa, oui.
อ่ะ สวยมาก ค่ะ
Ça va me revenir, mais...
สวยมากจริงข้างหน้าเราก็จะมี park เอาไว้ปิกนิกหรือว่าแบบมานั่งอาบแดดกันนะคะ ก็โอเคมากเลยแม่ชอบร้องเพลงไปเลยจ้า
Yok, il y a Wainam.
อ้าวพี่โยกอยากว่ายน้ำ
Chai.
อ่ะคนนี้ไปว่ายน้ำกันไปว่ายน้ำที่ไหนคะ
เดี๋ยวเราจะไปด้านสิ จะไปลงน้ำเลยเหรอ
Allez. Bye bye.
ไปลงนั้นลงเต้นสักทีนะฉันลงเต้น โอเคเกียร์ สะพานคู่รักค่ะ จูเลียนไปรอเราแล้วค่ะจูเลียนกำลังรอพี่หยกอยู่นะคะ รอคู่
ด้านนี้จะเหมือนเป็นเหมือนแบบเวนิสประเทศอิตาลีเลย
ตอนนี้อยู่อิตาลีแล้วค่ะไม่ใช่ละ นี่เราเดินมาไกลนะคะ ก็คือเราอยู่ที่
Impérial
โรแตนใช่ไหมคะชื่ออะไรคะ
เป็น l'hôtel Impérial
แอมเปรียล
คือราคาแพงมากนะคะ คืออยู่แบบข้างหน้าหลักแหละ en face ก็จะเป็นหลักนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหลัก เป็นทะเลสาบนะคะ
Après, dans combien de temps je dois dire que je fais une photo ou une vidéo?
วิดีโอ
Bah oui.
สวยมากเลยค่ะ
C'est très joli, hein.
เฮ้ยนุเว้ยแม็กซี่
Merci อ่ะ Merci อ่ะ
Je parlais du lac, hein.
Ça va bien.
Mais... Bonjour, alors aujourd'hui on va aller au Woodstock. Au Woodstock, c'est bien, on va boire beaucoup de bière, on va beaucoup.
Et l'entrée
อันนี้ก็คือบาร์นะคะบาร์
ทางเข้ามันแบบว่า โอ้โห
ก็คือไม่คิดว่าจะเป็นบาร์นะคือเป็นบ้านของไม้
มันจะเป็นบ้านค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
เราก็เข้าไปดูนะคะว่าเป็นยังไงคะบาร์กาเช่ค่ะบาร์เขาเรียกว่าอะไรบาร์
เจ้าสิ บากาเช่
ลึกลับ
C'est un bar très caché.
บาลึกลับค่ะ โอ้โหดูทางเข้านะคะ
เฮ้ย เฮ้ยมึง เออ ไม่ขายหนูจักรยานปะเนี่ย
ขายจักรยาน
จักรยานมือสอง
ที่ไหนแล้วที่ไหนได้เป็นแบบ
จักรยานมือสองอะไรแบบเนี้ย
เป็นโรงเก็บขยะนะคะ โรงขายของเก่า
แกนี่มันคือบาร์นะคะบาร์ค่ะบาร์ อ๋อข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะ แบบนี้เลยอ่ะ เก่งมาก
คือกลับไปนะคะเป็นสาวเชียร์เบียร์ค่ะ
ค่ะ
Après, je vais travailler comme non, service, oui, barman.
Barman, serveuse.
แล้วก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกทีหนึ่งค่ะ
เราไปเปลี่ยนชุดกันมาแล้วนะคะ เพื่อมาเล่นปาเดิลนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็มีเพื่อนมาด้วยอีกคนนึงนะคะ
วิวสวยมาก พี่ออมค่ะ
หันมาค่ะ เราก็จะไปเล่นจอยด้วยกัน แล้วตอนนี้เขาก็บอกว่าให้เรา มาเลือกเสื้อชูชีพ
ใช่
Voilà, là t'es bien, là devant c'est bien.
อะโตอ้อมใจเย็นใจเย็นยังไม่มีไม้
Ok. Ok, c'est bon. Allez les filles, faites gaffe, ok? Yes. Allez, c'est parti. Toi, mets-toi sur tes genoux en arrière là. Ouais, ok.
Je crois que c'est foutu. C'était bien essayé, mais.
Mets-toi sur tes genoux, hein.
เอาผมมาหน่อย
อ่ะตอนนี้นะคะ แล้วก็เป็นการรีวิวการถ่ายรูปนะคะ <laughs> พี่ออมกำลังถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะเป็นเก็บบรรยากาศกับเทือกเขานี่นะคะเทือกเขา
จับตรงนี้ นั่นแหละ ขึ้นมาอีก
สวยมากเลยแม่
น่ารัก
จูเลียนบอกว่าเมื่อไหร่จะเสร็จหิวข้าว <laughs> จูเลียนหิวข้าวไหมคะ
ใช่
<laughs> หิวมากไหม
มามียูมากมาก
หยกนะคะก็ได้
Alors c'est bien le paddle.
réservé โต๊ะไว้ตอน3 ทุ่มนะคะ แล้วตอนนี้ก็3 ทุ่ม 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะต้องรีบไปนะเราก็จะวิ่งมา
พอค่ะ
เราแบบสายมากนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปค่ะ เจอกันที่ร้านอาหารค่ะ
อาเดลิตา
C'est à base de cacao et des épices. C'est un peu sucré, un peu pimenté.
อือหือ
Dans les tacos de
Qu'est-ce que vous voulez boire?
Tacos al pastor.
แท็กซี่
Voilà.
Alors nous, c'est pour ça qu'au début, il vaut mieux que tu regardes un truc un peu plus. Parce que si t'aimes pas.
วันนี้ เรา มากินอะไรคะ
อะไร
Aujourd'hui on est où?
Qu'est-ce qu'on va manger?
Mexicano.
อ่ะ
อาเดลิตา
เม็กซิกัน
ที่ร้านอาเดลิตาเป็นอาหารอเมริกันนั่นเองนะคะ
เป็นอาหารอะไรคะ
ที่พาสั่งไปก็คือ
โอ้โหจำได้เหรอ
Tacos al อันกัววะ
เดี๋ยวย้อนภาพกลับไปค่ะ ปิ้ง
Elle mange des tacos.
เว้ย tacos no il y a encore tacos al
Al pastor.
pastor voilà.
อ๋อกินอะไรคะ กามาดารุ Qu'est-ce que c'est?
C'est un daiquiri.
ไนกี้ใหญ่ๆค่ะ โอ้โห มีพรีเซนเตอร์นะคะ
โห
อร่อยไหมอันเนี้ย เป็นไง
เมาแน่นอน
เมา
เมาบอกเลยเมา
ตั้งแต่เมื่อตอนบ่ายแล้วใช่ไหม
ไม่ alcool.
ไม่
ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์เหรอ
โกหกโกหก
โอ้ยเมา
เผ็ดไหม
เผ็ดอยู่นะ
อืม
Non, c'est
เผ็ดนะ
โอเคค่ะ ท่านแม่ทัพ
pas.
เดี๋ยวก็จะชิมนะคะ
พริกเผ็ด
อื้อหือ Oh my god
เมา
อื้อหือ มันแรงมาก
C'est pas fort.
น้ำตาไหลเลย บ๊ายบา โอ้โห crevettes นะคะ
เปิดแฟลช
Ça c'est quoi au bœuf?
Non, pas.
Au poulet นะคะ กินเลยค่ะ กินให้อร่อยค่ะคล้ายๆกันค่ะ
เอ้จ้า
อันนี้ก็ใส่ในนั้นแหละ
อ่ะใส่ในนี้นะคะ
C'est un peu la même chose que t'as mangé les
ใส่แม่งหมดเลยค่ะ
ใส่ให้หมดทุกอย่าง
ใส่อะไรใส่แม่งหมดเลย
Elle met tout.
โอเคค่ะ อันนี้คือตา
ตากอสต้องมีท่า
เฮ้ยอร่อยอร่อยนะ
อ่ะกินค่ะกิน เป็นพริกเม็กซิกันอ่ะ
Wow. Okay.
Quota, ok.
Oui, et tiramisu.
Ok, je mets quoi? 4 cuillères?
งานดีค่ะ งานดี Merci. C'est gentil.
มีเบอร์ไหมคะ
ช้าไปช้าไป Panna cotta mangue กับอะไรวะ Passion fruit de passion โอ้โห
อันนี้ค่ะคือทีรามิสุนะคะ
จุดเทียนนะคะ
กินกันเลยค่ะ
อ่ะ
ฝรั่งเศสนะคะที่นี่ก็คือจะดังเรื่อง entrée repas principal et dessert
Et le café.
Et le café.
Et le
Et digestif.
Le fromage, de la salade.
Et le fromage, bien
Ouais, voilà.
En fait, il faut aussi apéritif là-bas.
Ouais.
อ้วนค่ะอ้วน4 โลเพราะอันเนี้ย4 โล
Apéritif.
อันนี้ก็5 โลแล้วนะอันนี้5 โล
แค่เดียวก็5 โลละ
จุ่มกินนะคะ จุ่มเรื่องที่จุ่มกิน
งัดค่ะงัด งัดค่ะงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัด
อันนี้เมาของแท้นะคะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด.